สวัสดีครับพบกับบูแฟมิลี่นะครับผมก็วันนี้จะหาคนมา เลี้ยงไก่นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าไก่น้อยสองตัวที่รอดเหลือมาจาก หมานะครับผม จะเป็นยังไงนะครับ จะโตหรือยังหรือจะ กลัวคนอยู่ไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้ว ชิบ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 ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงไก่กันนะดู แค่เอาเสียมออกมานะครับดู <laughs> ตามมาแล้วตามมาแล้วครับเนี่ย นะครับไป เร็ว นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกวันนะครับ เนี่ย มาแขเอาทีเนี้ย จะไม่ยอมเขี่ยเองนะครับผม <laughs> ดู เนี่ยจะโดนนี่นะเนี่ยโอ้ไส้เดือนน้อยโอ้ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกวันนะครับตอนเช้า เนี่ยก็จะพามากินปวกกินมดกินไส้เดือนอย่างนี้นะครับบางวันก็ตั๊กแตนนะครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่ ก็มีคู่หนึ่งพอดีครับตัวผู้กับตัวเมียพอดีเป๊ะเลยครับผม รีบกินแล้ว หา อย่างเงี้ยก็ จะเลี้ยงอย่างเงี้ย เวลานอนก็เอาขึ้นไปนอน บนบ้านนะครับผม <laughs> ไม่เอาไว้ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลองคิดอยู่นะครับ ว่าโตมาแล้วจะ เอานอนที่ไหนนะครับ อาจจะทำเล้าไว้ข้างข้างบ้านนะครับ แล้วก็ทำ ไว้อย่างดีแล้วพอไปไหนก็เอาไปด้วยนะครับ เอาไปร้านก็เอาไปเลี้ยงที่ร้านนะครับ จะไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วครับ ส่วนเล้าของ ไก่รุ่นก่อนก็ยังอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้พังไม่ได้เก็บนะครับ ชิบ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  ในความน่ารักนะครับผม เนี่ยน่าจะสวยนะครับสองตัวนี้ อาจจะพอโตมาอาจจะไม่เอาลูกนะครับ เดี๋ยวจะยากอีกนะครับ <laughs> ก็จะเอาไข่มากินเลยนะครับทีนี้ หาเร็ว โอ้โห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  ก็จะสลับกันนะครับให้กินพวก สัตว์ เป็นๆบ้างพวกแมลงพวกไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยบาง ตอนเย็นก็ให้กินเป็นหัวอาหารแทนนะครับก็ไม่ให้กินทั้งวันนะครับ นี่ อ่าฮะ นี่ ก็ผ่านมา3 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็โตขึ้นพอสมควรนะครับ ก็อีกประมาณสักเดือน2 เดือนก็ โตเต็มที่แล้วนะครับ นี่ก็ดูไปเรื่อยครับผมนี่ความน่ารักของไก่น้อย สองตัวนี้ก็จะไม่กลัวคนแล้วนะครับ <laughs> ดูนะ เสียมก็ไม่กลัวนะเนี่ยดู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  เคลียร์เองหน่อย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อึบอึบ ก็ขูดอย่างนี้แล้วเขาจะเอาคาดนะครับ มาคาดอีกทีหนึ่งให้มัน ดินแตกตัวนะครับ นี่ครับ เนี่ยไส้เดือนนะครับไส้เดือนตัวเล็กครับผม เนี่ย นี่เอาหา เองนู่นนู่นเต็มเลย นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ เจ้าตัวเล็กของเราด้วยนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับใครสนใจที่จะตั้งชื่อให้ก็ตั้งมาได้เลยนะครับผม ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ